สวัสดีค่ะพบกับฉันใน Z I Boom อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนพับแมวตามที่เพื่อนขอนะคะ ก็ขอมาจัดให้นะคะ พับแมวง่ายๆนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษค่ะ กระดาษแผ่นยักษ์ของเรานั่นเอง ใหญ่มาก ต่อไปนะคะก็จะมี เป็นดินสอนะคะ หรือว่าสีก็ได้นะคะ แค่นี้แหละค่ะสองอย่างวิธีการทำนะคะ ก็พับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม พับกระดาษนะคะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ พับง่ายๆค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยม บางคนมี เอ สี่ ใช้ เอ สี่ ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แบบถ้าพูด ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ พับแบบนี้นะ เจอหรือยังคะโอ้โอ้ โอ้ยลืมลืมมีกรรไกรด้วยนะคะ ขอกรรไกรนะคะ ขอกรรไกรเอาเอาไม้ประทัดก็ได้ค่ะ แป๊บนึงนะ มาแล้ว เนี่ยค่ะมีคนบอกทำอะไรของมันนะ แล้วก็ไปตัดตรงข้างล่างตรงนี้ออกมา เนี่ยตัดออกเลยค่ะไปต่อไปตัดกันนะคะ มาแล้วค่ะ แล้วก็ไปพับมาแล้วนะคะ ก็มีหลายครอบครัวมากเลยค่ะใหญ่มาก เล็ก เล็กประมาณรองใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็แบบเหลือกระดาษแล้วก็พับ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 นะคะ ก็แบบนี้นะคะวิธีการพับนะคะ เอาวันเล็กก่อนให้ให้ทุกคนเห็นนะคะ ก็พับอย่างนี้ค่ะ พับ ข้างซ้าย อันนี้นะคะเป็นกระดาษแบบเป็นกระดาษทำงานที่แบบพ่อให้ ก็พับแบบนี้นะ ก็พับข้างซ้ายมาอย่างนี้ค่ะ พับข้างขวามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับข้างบน นี่อย่างนี้ เจอแล้วค่ะ หรือว่า แบบนี้นะคะ ถ้าตรงนี้มันก็ไม่สามารถใส่ได้ แกะออกมาอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้นะคะ เปิดได้นะ เปิดต่อไปค่ะ จะเปิดได้เห็นไหม ยัดเข้าไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็วาดหน้าตา เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ทำทุกตัวเลยค่ะ กดลงไปแล้วก็วาดหน้าว่า เดี๋ยววาดให้ดูนะ เดี๋ยว คลิปนี้เพื่อนทำให้แล้วเพื่อน ต้องกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ แชร์ไปแชร์ไป นี่ค่ะ เห็นไหมได้แล้วเนี่ย เห็นไหมง่ายๆเดี๋ยวเราไปทำทั้งครอบครัวกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ว่าเราพับแบบนี้นะคะ โอ้ยไอ้พวกนี้อย่าออกอย่ามากวนสิ เราพับได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอไปพับกันนะคะ มาแล้วนะคะ ถ้าเราพับแบบนี้นะคะ แล้วมันเกินมาอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรานะคะ พับจะมีตรงนี้นะคะ เราก็แงะออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาเนี้ยพับลงไปตรงตรงรูตรงเนี้ยค่ะ อาจจะมีเสียงร้องเพลงนะคะ เพราะว่าเราเปิดสุขวันดวลเพลงดูอยู่นะ ต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพับต่อเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้อันใหญ่สุดแล้ว เห็นลายมันไหมเนี่ย อ่อนมาก เห็นน้องทุกตัวครบหมดเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ สามารถขอมาได้นะคะเราเปิดรับ คิว แอนด์ เอ ด้วยนะคะ ให้ แฮชแท็ก นะคะ Z I Boom นะคะ โอเค แล้วก็ถามมาได้นะคะ แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลากันค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อนเราทำให้แล้วนะคะ ถ้าแพทถ้าถ้าแพตตี้ดูอยู่นะคะ แพตตี้ต้องกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย